สวัสดีครับ เราจะมารีวิว ร้านร้านขายไอติม
นี่ครับแล้วก็มีหนึ่งด้วย
เนี่ยครับมันก็จะมีที่คีบ
เอาเอาอันนู้นมาให้ดู
อัน นี่ครับ
ยายจี้จี้อะไร
มันจะเป็นแบบนี้ครับ
มีไอติม มีกี่อัน ไอติมมีกี่อัน
หนึ่งสองสามมีสิบสองอันครับ
มีสิบสองอันเลยเหรอ ไหนไหนหันมาให้แม่ดูก่อน
แล้วก็จะมีเงิน
หันมาให้เพื่อนๆดูก่อน
ร้อยหนึ่งกับ
มีไอติมทั้งหมดสิบสองลูก แล้วก็มีโคนให้ แล้วก็มีถ้วยมีที่ตักให้แล้วก็มีคัชเชียร์
เฮ้ย มันมีลงออกมา
แม่เงินมันก็ไป
แล้วก็มีที่คีบให้นะคะ
มัน
มาเรามาดูกัน
ไม่ได้อะ
ไหนเล่นยังไง มีเงินให้ด้วย แล้วก็มีเงินให้ด้วย
ร้อยหนึ่งกับไอ้นี่
เอามามา
ครับ
เรามีอะไรเบล
อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องแกะ อ่ะ อันนี้ที่คีบ คีบ คีบไอติมใส่ยังไงอันนี้คือของที่แกะออกมาแล้ว
แม่ครับเงิน นะครับเงินหายไปไหนหมดอ่ะ
นี่เอง
ไม่ อ่า ลูกไม้คีบไอติม
แต่มันจะคีบไม่ได้มันจะคีบแบบนี้อย่างนี้ครับมันเล่นปลอมๆมาครับนี่ถ้าอยากทำให้มันขึ้นต้องแบบนี้ครับดูครับ
เอ้ย แล้วก็มีถ้วย มีถ้วยอยู่
นี่ไง
นี่ไงแม่นี่
ถ้วยอยู่ข้างล่างขาโชกุนนะลูก
ครับ
ใต้ขา
นี่ไงครับกัง
เนี่ย
ถ้วยอันนี้
ผมได้กังอีกหนึ่งครับ
ถ้วยอันนี้เอาไว้ใส่แบบนี้แล้วก็กิน เอาไอติมกิน นี่
นี่ครับผมได้กังอีกแล้วครับผมได้กังอีกแล้วครับ
น้องก้ากระเถิบไปหน่อยครับ อือหือ
นี่ นี่
อืม
นี่นี่ไม่เอาเอาลูกแบบนี้สามารถยังมีลูกไอ้นี้ได้เลยนะครับ
น้อยกระบวยมันอยู่ข้างบนพัดลมน่ะ ไปอยู่บนพัดลมได้ไง
นี่มันจะกลายเป็นไอติมแบบนี้นี่
อืม ไอติม ร้านไอติม อันนี้ซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ เป็นแบบนี้นะ
เอเว่น อ่าเจ๊จีไอติมไหน
เอ๊ะไม่นะ
ไหนลองคีบใส่โคนสิลูก
อะ
คีบใส่โคนให้เพื่อนๆดูสิครับ
คีบออกมา
เอ็นแล้วก็ ไอออกมาครับ ก็ก็กินออกมาอย่าอย่ามันก็ออกมาเองครับนี่ครับออกมันออกมาเลยครับ
นี่
เอ็นก็กินออกมาครับ มันก็ออกมาเองครับ
ครับ ไหนดูแคชเชียร์ซิไหนดูแคชเชียร์ไหนดูเงินไหนดูเงินซิเงินมีแคชเชียร์มีเงินด้วยนะครับ
แต่ไม่รู้เงินหายไปไหนหมดครับ
อ่ะปังปอนเอาเงินไปไว้ไหนหมดอะเงินจะเป็นแบบนี้ใบเล็กๆแบบนี้
นี่ โอ้ยนี่ยังกำลังตีอยู่
วันนี้เรามารีวิวร้านไอติมนะครับร้านไอติมงานเซเว่นนะมันจะเป็นแบบนี้นะของเต็มนะคะมันจะเป็นแบบนี้นะ
ปังไงครับ
อ้าวพังแล้ว
กีปุ่งกีปังไง
น้องน้องกาชอบมากนี่เป็นงานเสริมพัฒนาการได้นะมีทั้ง ไอ คิว อี คิว ซี คิว และ พีคิวนะ
เมื่อก่อนหนูไม่มีกางอ่ะ
ชวนลูกห่างจากหน้าจอมาเล่นเพื่อการเรียนรู้พัฒนากล้ามเนื้อมือพร้อมกับ พัฒนานะคะ ตัวนี้นะคะของเล่นที่เซเว่นนะ
ไม่ใช่ที่เซเว่น งานห้างก็มีนะครับ
วันนี้เรามารีวิวร้านไอติมกันนะคะร้านไอติม ร้านไอติมจะมี
อ่าทำไมถึงมันขี้ไม่ได้
จะมีที่ตัก มีโคน มีแคชเชียร์ มีไอติมให้นะ
อย่ากลางอ่ะ
อีก นี่ อืม
<laughs>
ขี้ไม่ได้
ลองทีบดีๆได้ไหม
กับแม่มี กามีบีกูกาบีจิปิ้วจิปิ้วอีเอ็นจิวอีเอ็นกล้วยอีเอ็นนี่
ตักได้
โอโอเอเหี้ยไอ้จีมึก
อ้าว ปิดช่อง สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด
ย กดไลค์
โอเค
subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฮะ
กดไลค์หนึ่งพันไลค์เลยนะครับ
ฮะ ฮะ
แป๊บแบบนึง กดไลค์หนึ่งพันไลค์ด้วยนะครับ
เอ๊ะ ฮะ
เริ่มๆนะครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายปิดเลย
บ๊ายบาย หนูปีกแล้วอะไรพี่ปีกแล้ว